เราต้องระวังนะคะ เราอย่าไปแตะเขา สวัสดีค่ะทุกคนป้าดอกไม้นะคะ วันนี้ป้าดอกไม้ขึ้นมาพักที่ชาเล่เอครอยน้อยของลุงโคลดนะคะ ซึ่งพวกเราก็ขึ้นมาดูความเรียบร้อยของดอกไม้แล้วก็บริเวณชาเล่ เหมือนทุกครั้งแหละค่ะ ตามไปดูกันค่ะ ข้าวของเยอะมาก นี่ค่ะยังมีอยู่แต่ไม่เยอะนะคะ ก็ไปดูตรงนี้ โอ้ กระถางนี้สดชื่นมากค่ะ สตรอเบอรี่ หมดละ ไปดูตรงนี้ <laughs> ยังมีอยู่บ้างเล็กน้อยนี่ กระถางนี้สวยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งโน้นกันค่ะ ไปดูดอกไม้ที่เขาเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ตามไปดูกันค่ะทุกคน let's go let's go ดอกไม้ชนิดนี้เขาก็จะเริ่มออกดอกในช่วงเดือนปลายเดือนมิถุนา แล้วก็จะเบ่งบานในช่วง มาจนถึงกรกฎา นี่ค่ะ ถึงแล้วยังไม่ร่วงหมดค่ะ ยังมีอยู่น่าจะอีก 3-4 วันนะ ดอกไม้ก็คงร่วงออกลงไปหมดแล้วเนี่ยเหลือไม่เยอะ เดินแค่นี้ก็เหนื่อย คนแก่ <laughs> ดูตัวผึ้งมาตอม เราต้องระวังนะคะ เราอย่าไปแตะเขา ตัวผึ้งตัวแตนเยอะ นะคะ เห็นไหม ดอกเอปิโลบชื่อเขา <laughs> ข้างหลังโน่นก็จะเป็นบรรดาแม่ๆค่ะ วัวนมค่ะ เขาผลิตนมให้พวกเราได้กินชีสกิน นมกินโยเกิร์ตกันค่ะ เราขึ้นมาอย่างนี้ก็ระวังค่ะ ไม่ทิ้ง ขยะมูลฝอยค่ะ ต้องรักษาความสะอาดเหมือนเราให้เกียรติเขาด้วย ไม่ขว้างปาสิ่งของใส่วัวค่ะ ที่นี่เขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งโน้นบ้าง กระท่อมน้อยเอครอยอยู่ตรงโน้นค่ะ เห็นหลังคาแวบๆ ไปดูฝั่งนี้กันบ้าง ชาเล่ของลุงโครสก็จะอยู่ไม่ไกลจากชุมชนเลโมสค่ะ เราก็ ประจำ <laughs> ขึ้นมาทุกปีค่ะ มาพักถ้าข้างล่างอากาศร้อนมากในหมู่บ้านเราก็ขึ้นมาชาเล่ค่ะ ไม่มาชาเล่ก็ไปลงเรือ <laughs> ตกปลา นี่ค่ะ มุมนี้ก็ยังหลงเหลืออยู่นะ ยังไม่ร่วงโรยหมดเลย ก็ยังมีให้ชมความงามอยู่นะโอ้ย สีเขาสวยค่ะ แต่เขาไม่มีกลิ่น แต่ก่อนป้าดอกไม้ก็จะมาชอบมาเก็บ ลูก อะไรนะ ชื่อเขา ฟรองบัวส เนี่ยค่ะ ลุงโค้ดแกชอบทำแยม <laughs> เริ่มออกแล้ว เริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวจะไปบอกลุงโคลด เดี๋ยวนะ ดูซิอุ้ย ไหนดูซิ นี่ไง ยัง โอเคอยู่นะ ฟรองบัวส บ้านเราเรียกอะไรนะป้าดอกไม้ลืมชื่อเขา ผลไม้ชนิดนี้เนี่ยค่ะ <laughs> ก็เปรี้ยวๆหวานๆนะ ยังไม่ล้างไม่กินหรอกค่ะ <laughs> ดูมุมนี้สิ ก็ ยังสดอยู่นะ ยังสดอยู่ ตรงโน้น โอ้ ลงไปข้างล่างน่าจะเยอะ ไหน ขอดูหน่อยนะคะ อุ้ย ดูสิ โอ๊ย เขาสุกแล้วค่ะ สุกแล้ว ฟรองบัวส นี่แหละค่ะทุกคนป้าดอกไม้ก็อยู่อย่างนี้แหละ ถ้าสุดสัปดาห์ไม่ได้ไปไหนแล้วก็ขึ้นมาบนชาเล่ค่ะ แต่กลางวันก็จะเสียงดังนะ เสียงดังมาก เสียงมอเตอร์ไซค์ เสียงรถยนต์ ค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคนสำหรับวันนี้ <laughs> ป้าดอกไม้พาเดินชมบริเวณรอบๆชาเล่นะคะ ดอกไม้ เดินชมดอก เอปิโลแบบนะคะ นั่นแหละค่ะ ป้าดอกไม้ก็จะอยู่อย่างนี้แหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของป้าดอกไม้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับคลิปแรกก็จะติดขัดหน่อยค่ะ พูดจาอาจจะไม่คล่องแคล่วนะคะ ยังไม่คล่องยังต้องฝึกไว้อีกนานค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ป้าดอกไม้ขอลาทุกคนไปก่อน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ